แล้วแต่คุณ ไปซื้อเหี้ยอะไรอีกอ่ะ เอ้ยอัพด้วยเหี้ย
Okay, let's go.
ตก ไอ้เหี้ยตกใจเลย มาเนี่ยสัตว์กูได้ยินเสียงเดินแล้ว
Headshot.
ทำไมต้องเข้าหัวด้วยวะ กูใช้ปืนที่อะไรก็ไม่รู้ ทำให้กูก็ลองใช้ดู
Chain headshot.
โอ้ไอ้เหี้ย โจ๊ะ อะไรนะ ซื้อดิ มึงมา มึงมาโคไอ้สัตว์
ว่าซื้อก็ตายซื้อก็ตาย ยึดแม่ปล่อยตู้ตลอด เออ ว่าแล้ว
มึงรู้ได้ไงว่ากูจะโดดลงไปอะเมื่อกี้ ใจขี้หักไงเลยอะ อย่า เอง ยิง เฮ้ยลูกอะไรวะ ไม่ต้องไม่ต้อง ห้านาทีเองไอ้สัตว์เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วเนี่ย
Headshot.
โอ้โหมีทีเดียว บอกแล้วมันตีสองทุ่มตาย
ตายในป้อมโอ้โหยอดเลย โคตรเหนื่อย เมื่อมาใจทันทีนะ เออ มาแค่ตัวนะ
รู้ไหมเขาอยู่ใครวะ รู้ไหม
รู้แบบอยู่กลางเอออยู่กลาง
หาเปล่าโอ้ยอยู่ในระเบิด
เล่นไอ้ที่หาย ไป
โอ้ย
Headshot.
อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวเฮีย
สามกันสี่
ควายแล้วเปิดทำไมมึงเยอะจังวะ
ก็ไม่เทพอ่ะ เอ้ดูดูเขาเล่น ไม่มียาด้วย ของจริงเหรอ
Chain headshot.
โอ้ยไอ้เหี้ย กูสั่งหลบมิดแล้วนะไอ้เหี้ย กูสั่งกูสั่งหลบเต็มที่แล้วนะ <laughs>
โอ้โห
คิดดำ มึงเจอสัตว์ เดี๋ยวมึงไอ้ไอ้เย็บเปียก
Headshot.
มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้พวกโปรมันเกลียดที่ผาย
Triple kill.
ถุยกลัว อ๋อ ยิงไก่ เห็นเห็นเห็นสเต็ปกูยังหมอบแหมเป็นไงล่ะ จริงอ่ะกูจะยิงมึงตายแล้วไอ้เหี้ยกูกูสาหมอบอย่างเท่เลยสัตว์ กูรู้ไม่กล้าบู๊ฐานกูหรอกบู๊ฐานกูมึงตายแน่ เฮ้ยปอไอ้สัตว์
ไม่บ้าตรงนี้ไม่เห็น
เอาไม่ได้อัพลงด้วยโอ้โห
ควรมาทำไมเนี่ยครับ ต้องรอมันดัน
เอ้ยเดี๋ยว วิ่งเลยจังวะไอ้เหี้ย
Red team win.
หวยแพ้มันแค่ตัวเดียว
ดูตัวแต่ละตัว
กลับบ้านแล้วไอ้สัตว์ กูกลับแล้วก็